โรงเรียนโนนเทพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งสิ้นยี่สิบเอ็ด
ชื่อแสนงามนามโนนเทพสถานศึกษา
คนประกอบด้วย ข้าราชการครู สิบเจ็ด คน พนักงานราชการ
กำเนิดมามาเพื่อสร้างสรรค์ชุมชน
หนึ่งคน ครูอัตราจ้าง หนึ่งคน เจ้าหน้าที่ธุรการ
มุ่งพัฒนาวิทยาทุกผู้คน
หนึ่งคน และนักการภารโรง หนึ่งคน บริหารงานโดย
เรามั่นคงรักในเกียรติสถาบัน
นายสมัย ศรีทองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ วุฒิการศึกษา ปริญญาโท
น้ำเงินขาวโบกพลิ้วตามลมพัด
การบริหารการศึกษา นางสาวดุษฎีพร พิมพ์น้อยรองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษวุฒิการศึกษา
เร่งฝึกหัด เขียนอ่านมันศึกษา
ปริญญาโท การศึกษามหาบัณฑิต
มาเถิดนะร่วมน้ำใจ
นายมีฉัตร ศรีเที่ยงครูชำนาญการพิเศษ
พัฒนา สู้ฟันฝ่าร่วมสร้างสรรั
ปฏิบัติหน้าที่ผู้ช่วยผู้อำนวยการ หวหน้ากลุ่มบริหารทั่วไป
ค์ทุกสิ่งไป
วุฒิการศึกษา ปริญญาโท
เรา
หลักสูตรและการสอน
รักในสถาบัน
วิชาเอกวิทยาศาสตร์ สอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่
จะมุ่งมั่นตั้งใจ
หนึ่งถึงสาม
ศึกษา
นางอมราภรณ์ห้าวหาญ
ผู้ฟังด
คีรูชำนาญการพิเศษ
ย่อมเกิดปัญญา
หัวหน้ากลุ่มบริหารงบประมาณ วุฒิการศึกษาคอมพิวเตอร์ศึกษาสอนในรายวิชาคอมพิวเตอร์และรายวิชาวิทยาการคำนวณ
นี่แหละนะคติพจน์ของเรา การเรียนดีมีระเบียบเปี่ยมคุณธรรม
ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหก นายปรีชา ศรีตะแกะครูชำนาญการพิเศษ
พร้อมจะนำชุมชนให้ก้าวหน้า
หัวหน้ากลุ่มบริหารวิชาการวุฒิการศึกษาครุศาสตรบัณฑิตวิชาเอกภาษาไทย
มาเถิดนะ ร่วมร้องเพลงบรรเลงดัง
สอนในรายวิชาภาษาไทยชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหก
มีมนต์ขลังให้ลือลั่นคือนอทอ
นางสาวกมลทัศน์ รัตนไตรวงศ์ ครูชำนาญการ หัวหน้ากลุ่มบริหารงานบุคคล วุฒิการศึกษา วิทยาศาสตรบัณฑิต วิชาเอกชีววิทยา สอนในรายวิชาชีววิทยา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก นายพีระพลรัก ครูชำนาญการพิเศษ วุฒิการศึกษา การบริหารการศึกษา วิชาเอกสังคมศึกษา สอนในรายวิชาสังคมศึกษา
เรา
ศาสนาและวัฒนธรรม
รักในสถาบัน
ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ถึงหก
จะมุ่งมั่นตั้งใจ
นายลิขิต สิงห์จานุสงฆ์ครูชำนาญการวุฒิการศึกษาครุศาสตรบัณฑิตวิชาเอกศิลปศึกษาสอนในรายวิชาศิลปะ
ศึกษา ผู้ฟังดีย่อมเกิดปัญญา นี่แหละนะคติพจน์ของเรา
ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหก นางสาวพิชชานันท์ สูงยิ่ง ครูชำนาญการวุฒิการศึกษาวิทยาศาสตรบัณฑิตวิชาเอกฟิสิกส์
การเรียนดี มีระเบียบเปี่ยมคุณธรรม
สอนในรายวิชาฟิสิกส์
พร้อมจะนำชุมชน
ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ถึงหก
ให้ก้าวหน้า
นางสาวสุภาพรสาลาครูชำนาญการวุฒิการศึกษา
มาเถิดนะ ร่วมร้องเพลงบรรเลงดัง
การบริหารการศึกษาวิชาเอกภาษาอังกฤษ
มีมนต์ขลังให้ลือลั่นคือนอทอ
สอนในรายวิชาภาษาอังกฤษ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก นางสุพรรณี ชัยสาร ครูชำนาญการ วุฒิการศึกษา ศิลปศาสตรบัณฑิต วิชาเอกภาษาอังกฤษ สอนในรายวิชาภาษาอังกฤษ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม นางสาวนิภาพร จันทภักดิ์ ตำแหน่งครู วุฒิการศึกษา ครุศาสตรบัณฑิต วิชาเอกคหกรรมศาสตร์ สอนในรายวิชาคหกรรม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สองถึงหก นายวิชิต สุดโคตร ตำแหน่งครู วุฒิการศึกษา วิทยาศาสตรบัณฑิต วิชาเอกคณิตศาสตร์ สอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึง สี่ นางจุไรรัตน์ โสปันริตำแหน่งครู
ชื่อแสนงามนามโนนเทพสถานศึกษา
วุฒิการศึกษาครุศาสตรบัณฑิตวิชาเอกคณิตศาสตร์ สอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ถึงหก
กำเนิดมามาเพื่อสร้างสรรค์ชุมชน
นางสาววรรณภาฉิมงามวุฒิการศึกษาครุศาสตรบัณฑิตวิชาเอกเคมี
มุ่งพัฒนาวิทยาทุกผู้คน
สอนในรายวิชาเคมีชั้นมัธยมศึกษาปีที่
เรามั่นคง รักในเกียรติสถาบัน
สี่ถึงหก นายปรัชญารจนัย
น้ำเงินขาวโบกพลิ้วตามลมพัด
ตำแหน่งครูผู้ช่วยวุฒิการศึกษาครุศาสตรบัณฑิต วิชาเอกพลศึกษาสอนในรายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษา
เร่งฝึกหัด เขียนอ่านมันศึกษา
ชั้นมัธยมศึกษาปีที่
มาเถิดนะร่วมน้ำใจ
หนึ่งถึงหก นางสาวปัญจพรเลียบสันเทียตำแหน่งครูผู้ช่วย
พัฒนา สู้ฟันฝ่าร่วมสร้างสรรค์ทุกสิ่งไป
วุฒิการศึกษาบริหารธุรกิจบัณฑิตวิชาเอกการเงิน สอนในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม
เรา รักในสถาบัน
ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม
จะมุ่งมั่นตั้งใจ
นายไพโรจน์วิสารศาสตร์บำรุง
ศึกษา
พนักงานราชการวุฒิการศึกษาวิทยาศาสตรบัณฑิต
ผู้ฟังดีย่อมเกิดปัญญา
วิชาเอกเทคโนโลยีการเกษตร สอนในรายวิชาเกษตรชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ถึงหก
นี่แหละนะคติพจน์ของเรา
นายชาคริต นาดีครูอัตราจ้างวุฒิการศึกษาครุศาสตรบัณฑิต
การเรียนดีมีระเบียบเปี่ยมคุณธรรม
วิชาเอกดนตรีสอนในรายวิชาดนตรี
พร้อมจะนำชุมชน
ชั้นมัธยมศึกษาปีที่
ให้ก้าวหน้า
สองถึงหก
มาเถิดนะ
นางสาวอุมารินทร์ อินทนัยเจ้าหน้าที่ธุรการวุฒิการศึกษา
ร่วมร้องเพลงบรรเลงดัง
วิทยาศาสตรบัณฑิตวิชาเอกวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม
มีมนต์ขลังให้ลือลั่นคือนอทอ
นายวิทูร มหานามช่างครุภัณฑ์ชั้น สี่ วุฒิการศึกษานิติศาสตรบัณฑิต